ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดง
เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งขึ้นเขานะคะเจอแล้วนะคะดอกกระเจียว
เรามาด้วยกัน กี่คนเนาะวันนี้
แม่จะเก็บบ่
เฮ้ยเก็บเลย
แม่ถิ่นจะเก็บไหม
เก็บเลย เก็บเลย
เดี๋ยวมีอีกเยอะ
มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
เราจะเอาไปหมดไหม่
นี ดอกกระเจียวนะคะทุกคน สวยๆเลย ยังไม่แก่มากปะไปหา
คุณเดี๋ยวสองดอก
โอ
ดีนั่น
้
โอ้
เยอะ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 
ไปไปไป
ก็ดอกเดียวเลยตัว
เก็บ
เดี๋ยวจะเป็นป่า
แล้วก็จะเอาไป
เออมันอยู่ในพุ่มไม้
ทำบุญ ด้วย
นี่
เอ
นี่แหละ
สวยๆเลยค่ะ
อสวยๆเพิ่งบาน
งั้น
กำลังตูมๆอยู่เลย
ขึ้นกับพระ
<laughs> มันแน่นได้ตีฝนบ่ตก
มันแน่น
โอ้โหไม้ดอกใหญ่มาก
เออ
โอ้ไปค่ะเดี๋ยวเราก็
พวกอวมเลยดอกนี้
พาแม่ถิ่นกับ แม่ดานะคะไปหาดอกกระเจียวกันแหย่ไข่มดแดงด้วย
<laughs> โอ้ย ใช่ไป
เอาแย่ไข่มดแดงน้ำ
นี่ไปค่ะ
ไปหากัน จะมีอะไร เราอยู่ในป่าในเขาก็ต้องมาหากินของป่า แบบนี้แหละ แบบนี้ก็เอาบ่
ได้แล้วไหมพี่
นี่ก็เอาเนาะ
เออเอาไปเลย
นี่แหละคือดอกกระเจียว นี่นะคะ
เออเลยนะ
ดอกกระเจียว
จักรจันทร์ก็ร้อง
หอมหอม ไปต้องไป ขึ้นเขาภูผาแดง เก็บดอกกระเจียวนะคะไปกับเอสเตอร์เอสวิวแล้วก็แม่ดา เราจะขึ้นเขาลูกนู่น เจอถามข้างทางนี่บ่ ถามข้างทางนี่ก็แมน โอ้ ยังหน่อยๆอยู่
สามดอก
เออเอาเอาเสียมน้อยนะคุดเอาเอาเอาเลย
สวยๆเลย
ไป
นั่นนั่นนั่นยังไม่ได้หอดป้ามันก็ได้เนี่ย
ต่อ นี่
โอ้ยถึงป่ามันไม่ถึง
หอด ข้างทาง
โอ้ป้าดอกกระเจียวเนาะแบบปุ้ยปุ้ยปุ้ยเนาะ
ข้างทางก็ พูนแล้ว
ทั้งพุ้นละแห้งหลายน่ะ
โอเคหญ้า หญ้าอะไรเนาะ ผ้าเพกนี่แล้วไปหาเก็บผักหวานพร้อมหา หลายอันหลายแนว ผักหวานก็คันมันมีก็เอา เป่าเป่า ไงเป็นนุ่มแล้วนี่ โอ้ เป่าเป่าก็พามานำ ไป เราก็ไปหาเลาะ เล่นโคกเล่นดง มาหาเก็บดอกกระเจียวว่าสิไปเขาบุญมืออื่นเอาไปฝาก เอาไปให้พี่น้อง ผู้มาร่วมทำบุญได้กินน้ำมันมีหลายเนาะ คือว่ามันสิมีหลายอยู่ผัดคือบ่ หาไปจนว่า มันสิได้หลายอยู่ดอกมันเลาะโคกเลาะดงป้า หน่อไม้เด้บ่ออกบ่ ไม่ไล่หุ่น บ่เห็นนะบ่ทันได้ออก
นี่นะ ไม่
ทำไมมันบ่ออกหลาย
ไม่ค่อยเจอ หาไม่ค่อยเจอคน
ฝนยังไม่ลง อ่ะซองซอง
เออ นี่เด้ผักหวานนี่แม่ทินนี่
หวานกะมันเป็นตอหน่อยๆโอ
เออ นี่มันกำลังแตกงามๆ
้
เก็บเลยนี่
นี่เด้
เออ ผักหวานซ้ำนี่ละงามนี่
ผักหวานปลา หวานปลาผักหวานปลา
ผักหวานซ้ำนี่ละ
หวานปลาผักหวานปลา เก็บไปแกงใส่ไข่มดแดง
อืม เก็บไปแกงข้ามวัดข้ามล่างแล้วเนาะ
แม่น ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน
กำลังงาม เปิดพญาเลย
แต่มันคืออึดแท้ อืมกำลังน้อยอยู่
อื ม
มันบ่หลาย เส้นผักหวานก็ได้ เลาะไปพุ่นล่ะ เป็นตาสิเห็นอัน นี่ละ
เห็นไหมบอย
คือคือสิเฮ็ดออกแถวแถวนี่ล่ะคือยังบ่ทันได้เห็นเนาะฝนยังบ่แห้งปานใด
อืม
โอ้
รอบนาบ้านเนาะ
รอบหน้าพุ่นแล้ว ดอกกระเจียวก็บ่หลาย กำลังงาม
รอบอาทิตย์หน้านี่ละมันละลายเลย
นี่คือดอกกระเจียว อืมอืม บ่หลายบ่หลาย มามามาเก็บเอาเก็บเอา เก็บดอกกระเจียว
หลายละบอย
บ่ โอ้ย ยาวๆแบบนี้ล่ะ เก็บไปพุ่นละมันยังสิมีหลาย หาเก็บเอาหาเก็บเอา กำลังออก
มันเจอเห็ดหอมมันบ่เนาะ
มันกำลังออก
มันเจอเห็ดมันบ่
เอาใส่ถุงซะก่อน ใส่ถุงซะก่อน
เก็บผักหวานเหรอ
ดอกกระเจียว
โอ้
ใส่ถุงซะก่อน
วิว
ได้แล้ว มันกำลังออก
วิว
พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่น
เจอป่าดอกกระเจียวแล้วนี่ โอ้ โอ้ยพุ่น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 หลาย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 
เก็บเอาเก็บเอาสิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไปไปหา กำลังกำลังแตกออก โอ้ย เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
คุณเป่าเป่าไปเฮาหยังล่ะเป่าเป่า เก็บเอาเก็บเอา
โอ้โหนี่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 
มันกำลังออกกำลังแตก
เออ
โอ้ยพอดีแสบเนาะแบบนั้นน่ะ
เออ ทำนี่แล้วนี่
โอ้
อ่อน
น่ะน่ะน่ะนั่น ทางต้นไม้นี่ก็มีนี่
เออไหน
มันเป็นดอกหรือบ่มันกำลังน้อยๆอยู่น่ะ
อุ้ยแมนเนาะนี่ เออ นี่อุ้ย้
โอ
เยอะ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 ดอกกระเจียวน่ะ
พอดีขุดเอาขุดเอา
มื้อนี้เฮาสิเอาไปหมดบ่มื้อนี้น่ะ
<laughs> ขุดเอาขุดเอาโลดเอาไปค้ำค้ำอันไปย่อไปค้ำบุญบ้านเฮา
เออเอาไป ทำบุญบ้านเฮา
อืมไปย่อไปค้ำเพิ่น
พูดพูดพูดให้พูด
ไปไปไปขุดเอาขุดเอา
เห็นหลาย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 
กำลังออกมันกำลังแตกเฮาสิขึ้นไปพ
นี่ ขึ้นไปข้างขึ้นไปข้างูเทิงเป็นแห้งหลาย
นล่ะ เก็บไปเก็บไป ออกแบบนี้ล่ะ
แม่กินกับเห็นเลย เห็นดอกกระเจียว
กำลังเป็นดอกตุปุติปิ
หวานเยอะมาก
โอ้ยหาเก็บตามป่าตามเขาเนี่ย
ดอกกระเจียวดอกกระเจียว
ทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งน้อย
เอาหมดเลย
ไปเลือกเอาเนาะ
สมเอา
สมเอาสมเอา ได้ยินแต่เสียง โอ้
สี่ดอกเลยดอกนึงนะ
ดอกกระเจียว
ขยะอยู่
อืม
ขยะอยู่บ่
สโลแกนวันนี้คือเราจะแข่งกันนะครับว่า
ใครจะได้เยอะบ่
ทีมวัยรุ่นกับทีมสวใครจะได้เยอะกว่ากัน
<laughs> ทีมวัยรุ่นกับทีมสว ไม่แข่งแล้วไปเรื่อยๆนี่แล้ว ดอก ตูมๆ
นี่ค่ะสวยๆเลย ดอก
โอ้ เรียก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 
ป้าดแม่ทินได้หลายกว่าเฮาแล้วเด้
นั่น นั่นเก็บเอาโลด มันยังสิได้หลาย โอ้ยเป่าเป่ากะ
ดีนั่นน่ะ
หึ
ย่างก่ายแล้วเมื่อกี้นี่ดอกตูมน่ะ
ยังไก่ลอกตุ่มนี่บ่
เออ
มันบ่เห็นแล้ว เออ นี่ กำลังน้อยๆ
กำลังงาม
อืมคุณ วิธีเอาดอกกระเจียว เอาทั้ง นั่นมันขุดลงไป
แบบนี้ คิดถึงใครคะ ป้าแตนนี่ค่ะทุกคน
<laughs>
ป้าแตนนะแบบนี้นะชอบนะดอกกระเจียวสวยๆอ่ะ
ไปฝาก ไปก็ไปเรื่อยๆทางนี้มันก็บ่มี ผลเท่าไหร่เนาะมันก็แห้งแล้ง อืมกำลังน้อยๆ ดอกกระเจียว บาน ไป
ถ้าไม่ดูดีๆมันไม่เห็นนะเนาะ
แมนมันหินเป็นทีเป็น
นี่
นี่
ทีอยู่นี่เห็นไหม
เราก็มาขึ้นเขาเก็บดอกกระเจียวนะคะแอดเตอร์แอดวิว
โอ้ อ๋อ
เขาบอกว่าคิดถึงใครเนาะคิดถึงป้านะคะ
ถ้าไม่ดูดีๆมันไม่โอ้ยน้องวิวเอาเสียง
มันไม่มีเสียง
นี่เขาขุดเอาอย่างนี้เอา
เดี๋ยวถ้าแม่ดากลับไปก็จะเอาไปฝากลุงป้าเนาะ
ตรงกลางนี้
ไม่รู้แม่ดาก็จะหลังบุญเนาะ
ขุดเอาโอ้ยมันกำลังปลอบปลออยู่เนาะนี่
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กำลังยืนตอบกำลังปลออยู่ ต้องเอาเสียมมาขุดเอา
เป่าเป่ามันเหนื่อย สวัสดีค่ะ
สวยๆเลยแต่ว่าหนูทำผิดแล้วหนึ่งดอก อันนี้ด้วย
แล้วมันหักก็ไม่เป็น